สวัสดีครับผมพี่สิบคนดีคนเดิมวันนี้ผมอ้อนน้องนัทนานมากเลยกว่าเขาจะยอมแต่งตัวเป็นนักศึกษาให้ผมอีกครั้งหนึ่งเหมือนครั้งแรกที่ผมเจอเขาเลยเราตามไปดูกันดีกว่าเขาจะน่ารักกันขนาดไหน
ยังแต่งตัวไม่เสร็จเข้ามาทำไมนี่ฉันยอมแต่งตัวแล้วเธออย่ามาทำอนาจารกับฉันแบบนี้ ผ่านมากี่ปีแล้วนะ
แปดปี
หนูยังสวยสาวเหมือนเดิมแล้วทำไมต้องให้หนูมาแต่งตัวแบบนี้
ที่ชอบเวลาเธอใส่ชุดนักศึกษาเธอดูน่ารักมาก
เหมือนสมัยก่อนนะ
อันนี้คือไม่เคยถามเลยนะพกอะไรวะใบใหญ่พกอะไรเยอะแยะ
ผู้หญิงอะว่าพกของเยอะแล้วกระเทยอะพกของเยอะกว่า
เอาอย่างนี้ไอ้ที่ว่าเยอะๆเนี่ยขอดูหน่อยเถอะมันพกอะไร
จะดูทำไม
อยากรู้
คนเรามันต้องมีความลับอยากดูก็ได้เอาแก้มก่อน เดี๋ยวดูแล้วก็บ่นชอบบ่นสมัยเรียนจะต้องพกสมุดจดเพราะว่าเป็นคนที่เรียนศิลปะ
นี่
กระเป๋าตังค์ มือถือกูหายไปไหนวะเหลือแต่ที่ชาร์จ
พกที่ชาร์จไม่พกมือถือ
ไม่รู้จะพก power bank ทำไมมันหนักคือพกที่ชาร์จแล้วชาร์จไฟบ้านอะสำหรับนั้นนะคิดว่า power bank มันไม่สำคัญ
ยืมกูตลอด
ก็พี่พกแล้วหนูเลยไม่ต้องพกไง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
นี่แล้วก็มีหวีกระเทยต้องหวีผมนะฮะแล้วที่สำคัญนี่
วิกโอ้โหผมน้อยเป็นคนผมน้อย
<laughs> น่าเกลียด
เคยดูอะไรสักอย่างหนึ่งบ้างที่เป็นโฆษณาที่แบบแต่งงานกันไปแล้ววันแรกแล้วก็ถอดออกถอดออก ช็อกเลยเหี้ยลุ้นเลยหัวล้านปะวะเออ
ลิปมันเพราะเป็นคนปากแตกนะคะต้องทาตลอดเวลาสุดท้ายแล้วทาดาครีมทาผิวเมื่อก่อนจะพกเยอะกว่านี้นะเมื่อก่อนต้องมีทั้งตัวบำรุงกันแดดแต่เดี๋ยวนี้คือมันรวมอยู่ในตัวเดียวละ
จบตัวเดียวจบ
ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
นี่คือ Nivea Extra White Repair and Protect Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบพี
เลิศ
เอ บวกบวกบวกอ้วนตัวนี้เป็นครีมทาตัวที่มาในรูปแบบของเซรั่มทาแขนฉันสิอย่ามายุ่งนี่ของฉัน
ฉันดำมาท้าฉันด้วย
ทาเป็นประจำก่อนออกจากบ้านเช้าเย็นเช้าเย็นนี่
แล้วมันดียังไง
ตัวนี้เป็นครีมบำรุงที่เป็นสูตรเซรั่มคือปกติเนี่ยตัวทาผิวอะมันจะเหนียวเหนอะหนะนึกออกปะแต่ว่าตัวนี้พอเป็นสูตรเซรั่มมันก็จะซึมเร็วมากบำรุงอย่างล้ำลึกและที่สำคัญมีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกบำรุงไปด้วยกันแดดไปด้วยจบทีเดียวเอาอยู่
ผู้ชายใช้ได้เปล่า
ใช้ได้แต่อย่ามาขโมยของหนู
อืม
มันง่ายกับชีวิตมากสวยก็ต้องสวยเดี๋ยวกลัวผัวไปมีเมียใหม่นึกออกปะ
ขายพอแล้ว
ขอขายต่ออีกหน่อยได้ไหมเพราะมันดีจริงนะ
พอ พอแล้
อ๋อพอแล้วเอางี้พี่จำได้ไหมว่าพี่เจอหนูครั้งแรกที่ไหน
ว จำได้มสว
ไหนบรรยายบรรยายความสวยของหนูสิ
รออยู่ชั่วโมงกว่า
<laughs>
อยู่ในรถมืดๆในชั้นจอดรถ
แล้วตอนนั้นรอเป็นชั่วโมงรอได้ไหม
รอได้เดินเข้ามายิ้มฟันเหยินเลย
เธอนะเกลียดพูดให้มันดีๆ
รอนานไหมคะแล้วก็บอกไม่นานครับ
แต่จริงๆนานไหม
ชั่วโมงกว่า
แต่แรกๆก็รอได้ไหม
รอได้
แล้วเดี๋ยวนี้รอสิบนาที
บ่นไวๆเสียเวทแล้ว
หนูอะแคปรูปสมัยก่อนเอาไว้ด้วย
จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูว่าเธอจะจำได้ไหมว่าแต่ละรูปอะเราถ่ายกันที่ไหนทำอะไรอยู่
ฉันจำได้ทุกเรื่อง
อ่ะดีๆมา
เธอลองเปิดดูฉันจะไล่ให้เธอฟัง
ต้องบอกกันนะคะว่าเราเจอกันตั้งแต่ปีสองพันเท่าไหร่โหดทุเรศมาก
สองพันสิบสาม
ใช่น่าจะจำง่ายเพราะว่าจำได้ว่าตอนที่เริ่มคุยพี่สิบปุ๊บได้มิดมิโมซ่าเลย <laughs> ก็เลยจำง่ายยอดงงเหมือนกันว่าไม่มีรูปตอนปีสองพันสิบสาม สองพันสิบสี่เลยใน Facebook แต่ว่าโผล่มาอีกทีรูปล่าสุดคือสองพันสิบห้าจำได้ไหมว่ารูปนี้เราถ่ายที่ไหนกันฉันจำได้เลย
สองพันสิบสาม คอนโด
ใช่ตอนแรกที่คบกันอ่ะย้ายไปอยู่ที่คอนโดพี่สิบตอนนั้นเธอผอมมากขนาดปิดตายังรู้เลยว่าผอมกว่าตอนนี้หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะเปิดหน้าพี่สิบเมื่อไหร่ดี
อีกสิบปี
โอ้ฉันมีผัวใหม่แล้วมั้งน่ะ
สิบปีค่อยเปิด
โอเคถามจริงตอนนั้นหนักไหม
ไม่หนักตอนนี้หนักกว่า
ขอลองขี่หลังทีนึงได้ไหมอืม
ไม่ไม่ไหวเจ็บหลังอยู่
รูปที่สองนะคะตอนปีเฮ้ยทำไมมันข้ามมาสองพันสิบเจ็ดเลยวะเราอยู่ด้วยกันแปดปีอะเป็นแปดปีที่
ยาวนานมาก
อยู่กันด้วยกันอะทุกวัน
แยกกันไม่เกินเดือนหนึ่ง
ในระยะเวลาแปดปีอุ้ยถ้าจะเป็นผู้หญิงนี่ดูไม่ดีเลยนะ
แปด ขอเอฟเฟกต์แบบเป็นกงได้ไหมตึ้ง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 เงี้ยแล้วเราทำท่าเนี้ยอ่าเออ
คู่ไหนเป็นบ้างไหมแบบว่ายิ่งอยู่ด้วยกันอะยิ่งเหมือนไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันเนาะรูปนี้ถ่ายที่ไหนคะ
ใช่ Fitness First ที่
ที่ที่
เต้าปาร์ค
เออมีช่วงหนึ่งรู้สึกว่า
อ้วน
ออกกำลังกายด้วยกันออกได้เท่าไหร่เชีย
สามวันซื้อรองเท้าคู่สี่ห้าพันซื้อชุดอีกหมื่นกว่าบาท
ออกไป
สามวัน
แล้วหลังจากนั้นก็
นอนบวมกินทั้งวัน
แต่ตอนนี้เราก็กลับมาออกกำลังกายคู่กันแล้วนะ
ใช่
รูปต่อมานะคะเป็นรูปวันวาเลนไทน์ตอนปีสองพันสิบแปด สองพันสิบแปดนี่ผ่านมากี่ปีแล้ววะสองพันสิบเอ็ดนี่ปีเท่าไหร่นะ
สองพัน
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ผ่านมาสามสี่ปีแล้วนั่นคือรูปวาเลนไทน์ตอนปีสองพันสิบแปด
ยังเก็บไว้อยู่ปะเนี่ย
เก็บไว้อยู่
มันเป็นดอกกุหลาบพันปี
ยังไงอ่ะเล่าเล่าให้ทุกคนฟังแต่หนูยังเก็บไว้อยู่นะ
ไม่มีวันเน่า โม้ปะเนี่ย
จันตะดาดา
เอามาด้วยเหรอนึกว่าทิ้งไปแล้ว
ก็เหมือนทิ้งแหละคือเก็บไว้ในตู้แบบลืมไปแล้วแหละแต่วันนี้จะถ่ายคลิปก็เลยไปรื้อมาเธอคิดว่ามันจะเน่ายัง
ฉันว่ามันน่าเน่าแล้วนะ
อุ้ย
เออมันดอกไม้ปลอมเปล่าอ่ะซื้อกับเพจเนี้ยตลอดเลยแล้วเขาบอกมี
ไม่ซื้อตลอดนี่ซื้อให้ใคร
ซื้อให้เธอไง
อ๋อโอเค
แล้วมันมีปีเนี้ยเขาบอกเขาได้ดอกกุหลาบจากเอกวาดอร์เลยสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละมันมีอายุแบบเป็นร้อยร้อยปีเลยก็เลยตัดสินใจซื้อ
อืม มันยังอยู่เหมือนเดิมเลยอะแต่ว่ากุหลาบนี้มันก็จะแห้งๆหน่อยเหมือนกุหลาบปลอมอะอ่ะรูปต่อมารูปต่อมาสองพันสิบแปดธดาจำได้ไหมว่าที่ไหน
จำได้งานแต่งงานเพื่อน
แล้วเมื่อไหร่งานแต่งงานเรา
อีกสองร้อยปีที่ดาวอังคารอุ้ยอีดอก
นานไปไหมฮะ
เธอบอกเธอไม่แต่งงานโรงแรมเธอไม่แต่งริมทะเลเธอไม่แต่งอะไรเลยแล้วเธอจะให้ฉันทำไงฉันก็บอกว่าถ้าเราจะแต่งกันอ่ะเราต้องไปแต่งที่ดาวอังคารเพราะว่าเราจะเก๋เราไม่เหมือนคนอื่นเออก็รอก่อนถูกไหมอย่างนี้ก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาเอาเอาอะไรอ่ะ
คือเราบอกว่าเวลาไปงานแต่งคนอื่นอ่ะก็จะคอยถ่ายรูปไลน์บอกพี่ยี่สิบว่าฉันไม่เอาแบบนี้นะฉันไม่เอาแบบนี้
เออ
<laughs> แบบ นางก็เครียดว่าสรุปมึงจะแต่งแบบไหน รูปต่อมานะคะ เป็นรูปไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันหนึ่งสองสามทาดาที่ไหน
เกาหลี
ทริปนั้นก็คือจับมือกันตลอด เพราะว่าสวีท
ไม่หนาว
อ้วน
หนาวมาก
อุ้ยรูปต่อมานี่จำได้ไหมที่ไหน
จำได้สมุย
เกิดอะไรขึ้น โอเคกว่าจะได้รูปนี้มา
ใช่
เสี่ยงมากเลยเนาะนัทก็ไม่ได้ตัวเบาๆแล้วแบบไปนั่งบนคอนางอะไรเงี้ยจำได้อยู่ไหม
จำได้
ขอขี่อีกทีได้ไหม
ไม่ได้
ลองดูหน่อย
คอเคล็ดเธออย่าอย่า
เสื้อคู่
ทอชคาน่า
ที่ไปเขาใหญ่
ใช่แล้วทริปนี้ก็รู้สึกว่าดีมากตื่นมาแล้วเหมือนอยู่กับภาพวาดอันใหญ่ๆ
อุ้ยนึกถึงทริปที่เราไปเขาใหญ่ครั้งแรกเรา ฟินจะชอบเพราะว่าอะไร
Very good เพราะว่าพี่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับหนูไง
เอาเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันต้องบอกปกติอยู่ด้วยกันทุกวันแต่ต่างคนก็ต่างทำงาน เหมือนนอนด้วยกันเฉยๆอะแต่กลางวันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่แต่ฉันว่าคู่อื่นเขาก็เป็นอุ้ยรูปนี้หนูชอบมากที่ที่
ญี่ญี่ปุ่น
จังหวัดอะไร
จังหวัดนี้อยู่ที่ทางเหนือหรือเปล่าวะ
ทางเหนือ
ฮอกไกโด
เออ
Very good
โอ้ยอยากไปอีกอะ
กินน้ำในริมธาร
ทริปนี้ happy มาก ปกติไปต่างประเทศก็จะไปกับเพื่อนแก๊งฮิหวี หรือไปกับที่บ้านแต่เนี้ยเป็นทริปที่ไปต่างประเทศครั้งแรกที่เราไปกันสองคนคือ
ใช่แล้ว
sweet มากว่ามีโอกาสไปอีกไหม
ไปอีก
ไปใคร
ไปกับใครนะอุ้ยไปกับเธอไง
ทาดาอันนี้เป็นทริปล่าสุดที่เราไปด้วยกันก็คือ
ใช่แล้ว เรากลับไปซ้ำทอสคาน่ากันอีกรอบหนึ่ง
เขาใหญ่ตอนนี้เราไปถ่ายรูปที่โบอุ้ยเราเหมือนจะแต่งงานกันเลยอ่ะ เราจะแต่งงานไหม
แต่งก็บอกแล้วไงรอดาวอังคารบินไปได้ไง
โอ้ยเอาดีๆ
จริงอันนี้พูดจริงไม่ได้พูดเล่นนะนี่พูดจริงนะเราไม่แต่งทุกที่ที่เพื่อเราแต่งเราไม่แต่งโรงแรมเราไม่แต่งอะไรเลยแปลว่าเรามีที่ที่เดียวที่เราจะไปได้คือดาวอังคาร
โอเค และทั้งหมดนี้ก็คือรูปที่เราถ่ายด้วยกัน
ยังยังมีอีกรูปหนึ่งอย่างเด็ดเลยถ่ายเมื่อวานรูปนี้
อ้าว หลังจากถ่ายเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้น คือขอเล่าก่อนนะ ในคอมเมนต์หลายร้อยเมนต์ก็จะเมนต์ว่า อุ๊ย โดนแน่เลย เสร็จแน่เลย นั่นนู่นนี่
บอกเขาไป
ความจริงคือ
ง่วง
หลายคนจะคิดว่า โอ้เวลานะแต่งเซ็กซี่เซ็กซี่เนี่ย พี่ยี่สิบจะกรี๊ด แต่ความเป็นจริงชอบแบบไหน
ชอบแบบนี้ชอบแต่งตัวเรียบร้อย
ทำไมหนูนึกว่าผู้ชายจะต้องชอบแบบ
เธอต้องเปิดโอกาสให้ฉันจินตนาการเธอเว้ย
หยุด น่าเกลียด
เธอเข้าใจไหมถ้างั้นไหนๆวันนี้เราก็ได้แต่งตัวแบบน่ารักน่ารักกันอย่างเงี้ยไปถ่ายรูปกันดีกว่า
แต่แดดมันแรงอ่ะอ้วน
พะโทเรามีอันนี้เรามีอันนี้เราจะกลัวอะไรเธอ
ไม่ไม่ไม่หนูมีอีกอันหนึ่งด้วย
เอาหนูมีอันนี้เขาโห
เป็น Nivea Extra White Radiant and Smooth Serum เอส พี เอฟ สามสิบสาม พี เอ บวกบวกบวก
สุดยอด
ก่อนทำกิจกรรมกลางแจ้ง อ้วนอย่าลืมทา Nivea Extra White Radiant and Smooth ที่มีค่า เอส พี เอฟ สามสิบสาม พี เอ บวกบวกบวกด้วยนะ ผิวจะได้ไม่คล้ำเสียเข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
เพราะถ้าผิวคล้ำเสียหนูจะทำไม
จะทิ้งพี่
แล้วไปทำไม
ไปมีผัวใหม่
แต่ถ้าผิวหนูคล้ำเสีย พี่จะทิ้งหนูไปมีเมียใหม่ไหม
พี่ว่าพี่ซื้อนี่ให้หนูดีกว่านะ
อู้ถ้าลองทิ้งหนูไปมีเมียใหม่สิ
อย่า
ฮะแล้วรู้เหรอว่าซื้อที่ไหน
หาซื้อได้ที่ร้านชั้นนำทั่วไป
เล่นใหญ่มาก
เล่นใหญ่
เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ เผื่อหลายคนที่บอกว่าอยากซื้อออนไลน์เนาะ แดดมาแล้ว แสงสวยพอดี เดี๋ยวถ่ายรูปคู่กัน
I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없.
는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루.
อย่าเดี๋ยวล้ม ได้ยัง อีบอสกูจะอ้วก ได้ไหมเนี่ย
ครับ ครับ
ได้ปะ
ได้